เนี่ยไฟล้านดวง
อยู่ตรงนี้เธอเดินมา
นู่นปะอยู่ฝั่งไหน อยู่ฝั่งไหนแล้วพี่ไปไหน พี่เมื่อยหรือเปล่า พี่เมื่อยหรือเปล่า ทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้หนึ่งพาทุกคนมาเที่ยวงานยอยศยิ่งฟ้านะคะ เมื่อกี้ไลฟ์สดไปรอบหนึ่งแล้ว แต่ว่า ถนนหนทางยาวไกลเหลือเกินค่ะ ก็เลย ปิดไลฟ์มาเมื่อกี้ประมาณ 30 นาที แล้วตอนนี้ก็ไลฟ์ต่อนะคะ ไลฟ์ต่อเพื่อให้อยากทุกคนเห็นว่าเนี่ยค่ะ ไฟล้านดวงแห่งอโยธยานะคะนี่ อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ หนึ่งจะพาไปดูไฟเมื่อกี้พา ไลฟ์เมื่อกี้ก็คือว่าพาไปดูตรงตลาดนะคะ ตลาดย้อนยุคนะคะ คนเยอะมาก ก็เลยรู้สึกว่าการถ่าย อาจจะไม่ชัดเห็นแต่คนอะไรอย่างเงี้ยเห็นข้างหลังคนไม่เห็นแม่ค้าไม่เห็นเขาขายของแบบโบราณเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้พามาดูไฟนะคะไลฟ์นี้ก็ จะพามาดูไฟนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินดูไฟ อันนี้จะเป็นโซนวัดมหาธาตุนะคะ เป็นงานยอยศยิ่งฟ้าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ มีงานแล้วก็ประดับไฟทั้งเมืองเลยนะคะนี่ หนึ่งเอามาฝากสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่อยุธยาเนาะ มาให้ดูบรรยากาศโอ้ฝั่งนี้ก็เป็นร้านค้าอยู่
ในงานนะคะไม่ว่าจะเป็นอีโก้มีทำพิมพ์เหมือนกันหมดเลยทำมาจากไผ่ไม้จริงๆนะคะสำหรับในส่วนของรายนะคะใครสนใจเรียนเชิญเลยนะคะ30
เหมือนเดิมนะคะนี่ อันนี้อยู่หน้าวัดธรรมิกราชนะคะ อันนี้เป็นโซน
นาทีนะคะจาก350เหลือ300ถัดมาค่ะวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรรายย่อย
นี่นะคะดูไฟ
บ้านทางหลวงค่ะสวัสดีค่ะแม่ ข้าวโพดโอ้โห กินข้าวโพดหอมๆแม่ จะดีเหรอคะแม่
เหรอ
แม่จ๋าแม่จ๋าขออนุญาต แท้แด
ทุกคนเมื่อกี้
งแท้แด งอะไรเอ่ยข้าวโพดเป็นฝักเลยค่ะ
จับหน้าใช่ไหม
เอ้ยนี่เราจะทานยังไงดีนะให้สวยออกมาสวยๆ
ทุกคนคะพอด
ขออนุญาตชิมนิดนึงแล้วกันีว่าข้าวโพดหวานหรือเปล่า
เมื่อกี้เช็คดูแล้วอ่ะ การไลฟ์สดอ่ะหนึ่งไลฟ์จาก iPhone อ่ะแล้วทีเนี้ยประมาณว่ามันจับหน้ากล้องอ่ะอาจจะเบลอภาพไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนึ่งจะถ่ายเป็นแบบ อย่างนี้ให้ดูนะคะแบบว่านี่นะคะเป็นโซนดอกไม้อย่างนี้เนาะให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะ นี่นะคะ เพราะว่าหนึ่งไลฟ์เราเดินเดินแล้วไลฟ์ไปอ่ะ มันสัญญาณมันอาจจะแบบจับภาพเหมือนภาพซูมกล้องอะไรอย่างเงี้ยไม่ชัดนะคะแต่ว่ามันกว่าที่กล้องมันจะแบบ อะไรนะเขาเรียกว่า กล้องมันแบบมันไม่เสถียรอ่ะภาพมันก็เลยเป็นเบลอๆนะคะนี่หนึ่งก็เลยมาให้ดูเป็นแบบภาพเป็นอย่างนี้ไปนะคะ ถ้าอยู่กับคนอ่ะ iPhone อ่ะเมื่อไหร่ นี่ ถ้าอยู่กับคนเมื่อไหร่อ่ะมันจะภาพมันจะแบบเบลอๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้หนึ่งอยู่หน้าโซนวัดธรรมิกราชนะคะ งานนี้จัดทั้งเมืองเลยนะคะภายเป็นเวลา10 วันนะคะ
มากเลยนะคะนี่คือกรอบค่ะ
เป็นเวลา10 วัน
35 บาทนะคะสามกล่องเอาไปเลยค่ะ100 เดียวซื้อครบ200ได้อีกกล่องด้วยเพื่อใส่หนึ่งคู่นะอ่ะโอเค
น่ารักจังเลยอ่ะเนี่ยอันนี้ <laughs> พึ่งเอ้ยอะไรนะ
อนุญาตเลยมา
ผีเสื้อ
วิสาหกิจชุมชนนะคะแม่บ้านเกษตร
ผีเสื้อกับ อะไรอะนกยูงอะคะนกยูง
นะคะมีขนมใส่ไส้
ใช่นกยูงหรือเปล่าก็ไม่รู้
น้ำมะพร้าวเย็นน้ำมะพร้าวปั่นน้ำมะพร้าว
เมื่อกี้ คนเยอะมากเลยค่ะทุกคนเมื่อกี้ผ่านมาโซน
วันนี้ขายอยู่ ซื้อ
วัดอะไรนะ วัดราชบูรณะนะคะ คนยังไม่เยอะเท่ากับวัดธรรมิกราชนะคะ แล้วก็
หรือ10 นาทีค่ะ
โซนตลาดย้อนยุคก็เยอะเยอะจนแบบว่า
20 บาทค่ะ
จับภาพไม่ได้เลย
จาก35 บาทเหลือ20 บาทค่ะ 10 นาทีนี้ค่ะใครอยากได้มาเลยค่ะน้ำมะพร้าวเย็นน้ำมะพร้าวปั่นน้ำมะพร้าวนมสดนะคะจาก 35 บาท 120 บาทแค่ 20 บาทตอน20
นี่นะคะดูมด ดิ้น นี่ค่ะภาพชัดเจนไหมอะถ้าถ่ายแบบนี้
นาทีมาเลย
ได้ไหม
ใส่ไส้3ชิ้น20 นาทีเลยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะขออนุญาตจับเวลาหน่อยจะได้10 นาทีลูกค้า วิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรภาคเหนือค่ะ ของแต่ทางใจนะคะที่
ก็ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ
ขอบคุณนะคะ ขนมใส่ไส้
เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะพาไปเดินไปดูต่อแต่ส่วนมากอ่ะหนึ่งว่าเป็น ร้านของกินซะเยอะนะคะแล้วก็ ไม่ได้ย้อนยุคเลยนะแต่ที่หนึ่งอยากให้เห็นนะเพราะว่าอยากเห็นแสงสีเพราะว่าวัน เพราะวันปกติเนี่ยอยุธยาไม่ค่อยมีไฟจัดเลยค่ะ ไปดูกระต่ายไหมจันทร์กันดีกว่า นี่นะคะกระต่ายไหมจันทร์
กระดาษไหม ของกระดาษ
นี่นะคะ กระต่ายไหมจันทร์
ใส่ไส้เลิศ
ก็เนี่ยค่ะ
ช็อตที่ทานเมื่อกี้ตัดออกใช่ไหม
นานๆทีเขาจะได้จัดบรรยากาศอย่างนี้เนาะ ก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ
ตรงนี้นะครับ
อันนี้เป็นโซนวัดธรรมิกราช
อ่ะ
ก็ขายของปกตินะคะแต่ว่า
โอเคใส่ไส้อร่อยมาก3ชิ้น 20
ประดับด้วยสุมไฟร้านดวงจริงๆ
นะคะเรียนเชิญเลยตอนนี้โปรโมชั่นเหลือ20 บาทนะคะจาก35เหลือ20 บาททุกแก้วเลย10 นาทีเดี๋ยวเราขออนุญาตเริ่มเลยนิดนึงนะคะ
คือตอนนี้จะถ่ายแบบ
ป้าแจ๋วนะคะไข่เค็มนะคะนี่เลยค่ะ
ข้างหน้าร้านอย่างเงี้ยก็เดินเข้ายากนะเพราะคนเยอะ
ไข่เค็ม พริกตาแดง
ให้ดูบรรยากาศแบบนี้ไปแล้วกันนะคะ
น้ำพริกเผานะคะ 300ไข่เค็ม3ถุงร้อยไปเลยค่ะจาก 35 บาท
งานนะคะมีตั้งแต่วันที่
เหลือ
15 นะคะ
3 ถุงร้อยไข่เค็มนะคะด้านนี้
จนถึงวันที่ 25 นะคะ
นี่น่ารักมาก
ใครที่มาก็สามารถที่จะมาได้ตั้งแต่
กี่นาทีดี 10 นาที
3-4 โมงเย็นได้เลยนะคะ
3 ถุงร้อยกี่นาทีดี
แล้วที่นี่ยังมีงานจัดแสดง
10นาที 10นาทีค่ะไข่เค็มมาด้านนี้เลยค่ะนะคะน้ำพริก
งานสินค้า เอ้ยไม่ใช่โทษทีค่ะ มี
เผาน้ำพริกตาแดง
งานจัดแสดงแสงสีเสียง
นะคะ 25 บาท25 บาทแล้วก็อันนี้เป็นอะไรเรียกว่าอะไรลูก
ชื่อว่า วีรกษัตตายอยศยิ่งฟ้านะคะ
ข้าวหมักน่ารักมากข้าวหมัก กี่บาทลูก
ค่าบัตรก็19 บาท
25 บาทนะคะเรียนเชิญเลยนะคะแล้วก็มีน้ำดื่มด้วยนะคะเราอยู่กันที่
เอ้ย ค่าบัตรก็ เท่าไหร่ 200 บาทถึงเท่าไหร่ 500 พอพูด 19ก็ 19 ตามไปเลยนะหนึ่ง
ป้าแจ๋วไข่เค็ม ตาเดียวนะคะขอบคุณค่ะน่ารักมากเลยค่ะนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปสิ้นสุดนะคะที่
นี่นะคะ
นวดเพื่อสุขภาพนะคะและก็รวมพึ่งฟาร์มนะคะมีน้ำผึ้งมะนาวค่ะนะคะมี กระปุกละ60 บาท ขวดละ200นะคะโปรโมชั่นนะคะเป็นขวดจาก200เหลือ150 บาท นะคะแล้วก็อันนี้เป็นกระปุกจาก 2
อันนี้คือ ร้านค้านะคะนี่
50 บาทเท่านั้นนะคะมี
หนึ่งจะถ่ายแบบนี้ให้ดูแล้วกันนะคะแล้วก็เดินอย่างนี้ไปด้วยเพราะว่า
ลูก ชกลอยแก้ว 35 บาท สาม
นี่เอาไปทางนี้ดีกว่า
กระปุกร้อย3กระปุกร้อยเลยนะคะ3กระปุกร้อยกระปุกละ60 เหลือ50 เนาะ
เป็นอย่างนี้ไปนะคะ นี่ค่ะ ก็ให้ดูโอ้ยนี่ดอกไม้สวยจังอันนี้เป็น
แล้วก็ ขวดละ 200เหลือ 150 ขอแค่ 10 นาที
วิสาหกิจชุมชนนะคะนี่ดอกสโหน
นะคะราคานาทีทองเรียนเชิญเลยค่ะสุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะ
สวยมากทุกคน นี่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะนี่
ตอนนี้เราอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนนวดแผนไทยบ้านพะเนียดตำบลสวนพริกค่ะนะคะตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตสวัสดีค่ะ
เป็นของชาวบ้านนะคะภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะดอกสโหน่นะคะ
ตอนนี้หลายๆท่านนะคะก็หลับแล้วค่ะเพราะว่านวดดีมากแม่
เนี่ยนะคะนี่นะคะทุกคน
ยังไงแม่แนะนำนิดนึงค่ะ
อันนี้5 บาทนี่ ถ้าใครมาก็มาแวะอุดหนุนป้าได้นะคะนี่อันนี้ดอกมะลิใช่ไหมคะ ดอกมะลินี่ ค่ะ นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยทุกคนอันนี้ช่อหนึ่งอุ้ยน่ารักมากเลยเนี่ยเอาไว้ให้กับที่บ้านนะให้กับแฟนให้กับแม่ก็ได้นะคะนี่ช่อ500
ตัวด้วยเท้าด้วย จาก
บาทนะคะนี่500 บาท
400 เหลือ
อันนี้ 400บาทพร้อมกระถางเลยทุกคน
200ฟังไม่ผิดค่ะ แม่ วันนี้วันเดียวทั้งวันเลยเหรอแม่
สวยดีค่ะ
จนถึงงานเลิกเลยวันนี้วันเดียว
เนาะน่ารักอ่ะ
เอาละค่ะนวดตัว 200นวดเท้า
เนี่ยมีกุหลาบเป็นช่อๆด้วย ทุกคนมีแบบเป็นช่อๆด้วยนะคะนี่
นวดเท้าเหรอแม่นวด เท้า200ตัว 200 ตอนนี้เอาไปเลยค่ะนวดเท้านวดตัวนวดไปเลย
อยู่ได้นานไม่แห้งไม่เหี่ยว จริงอยู่ได้นานไม่แห้งไม่เหี่ยว
โปรโมชั่นจาก400 เหลือ200 บาทค่ะลดไปเลย 50% นะคะวันนี้วันเดียวค่ะขอบคุณแม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอให้แม่มีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะ
นะ อุ้ยพัด ใช่ค่ะ ไหนเพจตรงนี้เหรอไม่เพจ นี่อันนี้แหละดอกสโหนวิสาหกิ
จุดนวดไทย นวดตัวนะคะนวดเท้าชั่วโมงละเท่าไหร่นี้นี่รวมไปเลย
จชุมชนนะคะนี่ เมื่อกี้หนึ่งไปโซนอาหารตลาดย้อนยุคนะคะแต่ตอนนี้
200 นะคะแล้วก็วันนี้ค่ะนะคะเราได้เดินพาทุกท่านเยี่ยมชมกันไปแล้วนะคะวันนี้ขออนุญาตนะคะให้ทุกท่านนะคะเดินชมกันตามอัธยาศัยค่ะแล้วก็ขออนุญาตเน้นย้ำด้วยว่าสำหรับใครที่ช็อปครบในแต่ละร้านค้าครบ200 บาทเดี๋ยวพี่ๆพรุ่งนี้นะคะที่วันนี้ช็อปครบ 200 ก็คือนะคะก็แล้วนะคะก็สามารถที่จะรับในส่วนของคูปองเพื่อที่จะไปลุ้นผู้โชคดีในงานได้นะคะที่ลานกับข้าวกับฟ้าค่ะเอาละตอนนี้
มาโซนวิสาหกิจ ตามชุมชนนะคะนี่ ค่ะ อันนี้เป็นของ บ้านเหนือนะคะบ้านเหนือชุมชนบ้านเหนือ โซนนี้จะเป็นโซน ได้ค่ะ แวะมาได้นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ แวะมาได้นะคะทุกคน นี่ไงเขากำลัง
เดี๋ยวขออนุญาตพักการประชาสัมพันธ์นะคะในส่วนของการเดินชมงานแล้วก็ในช่วงของนาทีทองนาทีนี้ก่อน
ก็ มีแบบว่าน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราไปเจอกิจกรรมด้านหน้าเวทีกันต่อค่ะขอบคุณค่ะ
น้ำผึ้งมะนาวมีแบบว่า อ๋ออันนี้โซนของนวดแผนโบราณนะคะตำบลสวนพริกนะ ถ้าใครอยู่อยุธยาก็มาแวะได้แล้วเดินไม่เมื่อยมาตั้งแต่หน้าวัดมหาธาตุมา ก็แวะมานวดเท้าได้พอดีเลยนะคะนี่ อันนี้ของ โซนนี้โซนหน้าวัดอะไรนะธรรมิกราชนะคะ ก็จะเป็นโซนของชุมชนนะคะ แต่ว่าที่หนึ่งพามาอีกไลฟ์หนึ่งอ่ะเป็นโซน ของตลาดเหมือนกับว่าทุกที่ก็มาขายได้อะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าเป็นตลาดย้อนยุคเนาะ ฝั่งนู้นก็เป็นโซนแบบเนี่ย ก็หนึ่งไม่อยากจะสายไปสายมานะคะเอาเป็นว่าหนึ่งให้ดูแค่ข้างหนึ่งแล้วกันเนาะ ทุกคนอย่าว่ากันนะหนึ่งไม่เคยถ่ายแบบตลาดแบบนี้เนาะแล้ว iPhone อ่ะไม่รู้ว่าจับหน้าได้หรือเปล่านะคะ นี่ทุกคนรองเท้าเป็นของวิสาหกิจชุมชนเหมือนกันนะคะ รองเท้าบูท พี่ฤทธิ์นี่ 149 บาทนะคะ ถูกมากในห้างนี่คือแบบ200 300อะไรอย่างเงี้ย299อะไรอย่างเงี้ย เป็นหนังเป็นอะไรถูกมาก รองเท้า149 บาทอะทุกคน ก็ นี่มีน้ำเสาวรสเอาน้ำเสาวรสให้น้องหน่อย เดี๋ยวหนึ่งขอแวะซื้อน้ำเสาวรสนะคะเอาน้ำเสาวรสค่ะ เอาน้ำเสาวรสค่ะแก้วหนึ่ง จ่ายตังค์ให้ด้วยค่ะ
มีเสาวรสมีน้ำอะโวคาโดด้วยนะครับ
ค่ะเอาน้ำเสาวรสค่ะทุกคนมีอะโวคาโดมีเสาวรสนะคะหนึ่ง แบบสดๆอย่างเงี้ยหายากอันนี้แบบสดๆเลยนะคะทุกคนนี่ ก็20-30 บาทนะคะราคาไม่แรงนะคะมาก็อย่าลืมนะคะว่าเผื่อท้องและเผื่อการกินด้วยนะเพราะว่าหลายร้านมากเลยนะคน พอมาถึงก็แบบเยอะเลยแวะทุกร้านนี่คงจะไม่ไหวแต่ว่าก็เลือกเอา จ้ะ ค่ะ30 บาท
หลอดด้วย
ทีนี้ใส่นะ หิวน้ำเนาะพูดเยอะ ทุกคนที่นี่นะคะถ้ามามีรถรางด้วยนะคะนี่ ถ้าใครแบบว่าไม่อยากเดินไกลๆเหมือนหนึ่งนะคะแต่ว่าที่หนึ่งเดินนะเพราะว่าหนึ่งก็อยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะ อยากทุกคน ได้เห็นกันว่าแบบมันมีของขายอะไรเงี้ยถ้าไม่เดินอ่ะ ถ้าไม่เดินอ่ะก็ทุกคนก็จะไม่เห็นนะคะหนึ่งก็เลยแบบว่าเลือกที่จะเดินเพราะเมื่อวานอ่ะหนึ่งพลาดมากเลยทุกคนหนึ่งอยากให้ทุกคนได้เห็น นี่กระเป๋านะคะกระเป๋าจักสาน ก็ โอเคไหม เกือบพอไหมหรือว่าเราเดินอ้อมไปนู่นเลย
มันยาวเลยนะ
เหรอ
คราวนี้หนูก็ไปติดเส้นถนน
มันเบลอร์
ถนนไอ้นี่เลยนะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็หนึ่งขอปิดคลิป พาเที่ยวพาดู งานไว้เพียงเท่านี้นะคะงานยอยศยิ่งฟ้านะคะก็อย่าลืมติดตามเพราะว่าหนึ่ง
แต่เรายังไม่ได้ไปโซนที่ช้อปปิ้งแบบ รัวๆเลยนะแบบว่าของแบบ ของแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้พาเดินตรงนั้นไง
หรอ ไม่เป็นไรก็ เพราะว่า iPhone หนึ่งใช้โทรศัพท์ iPhone เนาะแล้วทีนี้ภาพมันไม่สวยเดี๋ยวทุกคนจะแบบเบื่อแล้วก็ไม่ยอมติดตามหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคอมเพลนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งก็ขอปิดไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวหนึ่งจะพาไปดูกล้องแบบจริงๆชัดๆในคลิปแล้วกันเนาะทุกคนสำหรับวันนี้หนึ่งก็ขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ ให้ดูตรงนี้ก่อนจนกว่าไม่มีคนแล้วหนึ่งก็จะปิดไลฟ์ไปเลย แต่ไม่คุยแล้วเพราะว่ากลัวทุกคนเบื่อ เดี๋ยวนอนไม่คุยเยอะ นี่นะคะ คนก็ยังไม่ออก ต้องขออภัยภาพด้วยนะคะว่า ลองเปิดดู จริงเป โอ้โห ภาพไม่ชัดเลย ทุกคนหน้าจอของหนึ่งอะภาพชัดมากเลยอะแต่พอ ถ้าตอนนี้มีใครดูหนึ่งอยู่สอนหนึ่งหน่อยได้ไหมว่าถ้าเราจะไลฟ์ใน iPhone อะเราจะทำยังไงให้มันชัดดีอะใครพอจะเป็นไหมคะ แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน